นะลาภยศสรรเสริญบารมีมั่งมีสีสุขเป็นเศรษฐี นะครับแล้วก็ในช่วงนี้นะท่านใดที่จะแก้ปีชงพักเกตแก้ปีชง นะสี่ปีที่ จะกล่าวถึงนี้นะท่านสามารถที่จะมาร่วมบุญนะทำบุญแก้ปีชงโดยการใช้ชุดพระเกศนะใน ปีขานปีวอกปีมะเสงปีกุลนะสี่ปีนี้ถือว่าท่าน นะต้องเคราะห์นะเรียกว่าปะทะ ดวงที่ ดวงในราศีเกิดของท่านนะที่ต้องทำการพักเกตแก้ปีชงเสริมมงคลเสริมบารมี นะเสริมสง่าราศีกับชีวิตของท่าน นะท่านสามารถที่จะมารับชุดพักเกตแก้ปีชง ถือว่าวันจีนชิง นะตรุษจีนก็เป็นวันที่มีความสำคัญวันหนึ่ง นะในวาระแรกนะในช่วงเช้านี้ก็ คณะสงฆ์นะในการก็จะ กล่าวมงคล นะครับ ผู้ที่จะขอพร เทวดา พร้อมด้วยสิ่งศักดิ์ ที่เทวดา แล้วก็ถือว่าเป็นการสำคัญปีนี้ ของวัดอรุณ ที่จะ สักการะบูชาขอพร องค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช สมเด็จพระพุทธเจ้า พระเจ้าไข่ ปี นะในปีชงปีนี้ก็คือปี ขานนะปีวอก การรับใบพับแก้เพื่อเสริมความเป็น รับใบ แล้ว แล้วก็ ทางเจ้า แนะนำดูนะครับ นำวางไว้ แท่นบูชา เพื่อ นะให้คณะสงฆ์คณะวิการได้ เคล็ดลับอย่างหนึ่งเพื่อให้ผู้สร้างนะมีความบริสุทธิ์มีความสดใส นะมีความเยือกเย็นมีความเป็นอยู่ที่มีความร่มเย็นเป็นสุขนะครับก็ถือว่าเป็นเคล็ดลับในการนำดอกบัวลอยน้ำเพื่อเข้าบูชาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันในมณฑลพิธีนี้หรือท่านใดนะมีความประสงค์จะเป็นเจ้าภาพใน น้ำดื่มนะน้ำดื่มนี้ก็ หนึ่งลังหนึ่งแพ็คสี่สิบแปดแก้วเลยท่านบุญ ทำบุญหนึ่งร้อยบาทเป็นเจ้าภาพนะเพื่อ นำน้ำดื่มเหล่านี้แจกจ่ายให้กับ ผู้ที่เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวหรือไหว้พระในวัดอรุณได้ดื่มดับกระหายคลายความร้อนกัน นะครับโดยที่ ท่านบริจาคมาได้เลยนะครับ คุณนนลลีสุวรรณพงศ์นะครับคุณปัญญสุรีสุวรรณพงศ์ คุณปั่งบุญเฉยคุณบุญชูสุขปราโมท นะครับเป็นผู้มีจิตมีกุศลร่วมถวายน้ำดื่มหนึ่งลังก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตอยู่ใน แล้วก็คุณ สมทรง รัตน แล้วก็คุณ ครับ ก็ขอ นะ ทำการงานสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังปรารถนาเงินทองไหลมาเทมาร่ำรวยเป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีสืบต่อไปคุณนนลลีคุณนนลนีสุวรรณพงศ์นะครับคุณฐา นิสสุวรรณพงศ์คุณธีระสุวรรณพงศ์คุณปัญญสุรีสุวรรณพงศ์ก็ มีจิตมีกุศลร่วมเป็นเจ้าภาพถวายน้ำดื่มอีกหนึ่งรังก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตอยู่ยังวัดอรุณแห่งนี้โดลบันดาลให้ท่านและครอบครัวประสบพบแต่ความสุขความเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละคิดทำการงานสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จสำเร็จสมปรารถนาร่ำรวยเป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีสืบต่อไปนะ
มือขวาอยู่ข้างนอกมือซ้ายอยู่ข้างในอ่า
อะไรคะเจ้าค่ะอะไรคะ
เงินทองไหลมาเทมาครับ
วันนี้เราโชคดีจริงๆเฮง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  แล้วแล้วอาจารย์อาจารย์เนี่ยให้เคล็ดมาค่ะว่ากระดาษประทัดเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์ให้เอากลับไปไหว้ที่บ้านไว้กลาง ประธานประธาน อาจารย์อาจารย์หยิบให้ใหม่หน่อยประธาน ไปก่อนนะ เดี๋ยวทุกคนมามานะคะมาขอให้อาจารย์ค่ะ เฮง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  เอากิจกรรมค่ะเฮงเฮงเฮงค่ะ อ้าวขึ้น
ฟ้าตาสวรรค์